รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร นอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
สวัสดีครับ ผมแจ็ครณชาติบุตรแสนคม
สวัสดีค่ะดิฉันชลณัฐ โกยกุลค่ะพบกับเราสองคนในรายการพระคุณที่สามนิยามแห่งการให้ด้วยหัวใจคนเป็นครูค่ะ
รายการนี้จะถ่ายทอดบทบาทและการทำงานของคนที่เป็นครูนะครับที่รวมตัวกันทำงานเพื่อเด็ก นอกจากนี้ยังร่วมกันเป็นสรรพกำลังของเครือข่ายสหวิชาชีพ หรือว่าบุคคลที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสิทธิเด็กและเยาวชน เราก็เรียกบุคคลเหล่านี้ว่าครูเหมือนกันครับ
สำหรับครั้งนี้นะคะรายการพระคุณที่สามได้กลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นปีที่สองแล้วค่ะแน่นอนเราต้องมีสิ่งใหม่มานำเสนอซึ่งอันดับแรกคือพิธีกรข้างปาล์มค่ะ
ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับในปีที่สองนี้นะครับเราจะมีเรื่องราวดีๆและความประทับใจมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเคยแน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานของคนที่เป็นครูทุกท่านล้วนมีหัวใจที่ทำงานเพื่อให้เด็กนักเรียนทุกคนมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงครับ
พี่แจ็คค่ะ ค่ะหน้าที่ของครูไม่ใช่แค่การให้การศึกษาที่ดีนะคะแต่ว่าความเป็นอยู่ของเด็กที่ดีก็คือเป็นสิ่งที่คุณครูของเราให้ความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
ด้วยการทำงานภายใต้ระบบของการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนของสพฐที่มีปณิธานสำคัญที่บอกว่าเราจะไม่ทิ้งเด็กแม้แต่คนเดียวไว้เบื้องหลัง
ค่ะและก็สำหรับใครที่ติดตามรายการพระคุณที่สามตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะพิธีกรคนสำคัญของเราไม่ได้หายไปไหนค่ะเดี๋ยวปามจะพาพี่แจ็คแล้วก็คุณผู้ชมไปพบกับอาจารย์ทีนะคะ
น้องปาล์ม
อันนี้ก็ไม่ถนัดในการวาดรูปนะครับก็เป็น
พี่ฝากน้องแจ็คด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้งานอย่างที่เห็นนี่แหละมันค่อนข้างเเอ่อเราดำเนินการเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลย
วาดภาพลักษณะ ทุ่งนาคือเป็น เกิดมาจาก ท้องไร่ท้องนา นะครับก็เป็นชีวิตชนบท
รายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอก
ที่นี่ก็มีวาดต้นไม้มีทุ่งนามี
โอเคไหม ไป เรายังคง จะตามหาองค์ความรู้ เพื่อใช้ในการช่วยเหลือเด็กๆอย่าง ต่อเนื่อง โดยเฉพาะองค์ความรู้ใหม่ๆซึ่ง กระบวนการเหล่านี้ ผมเชื่อว่าจะทำให้ผู้ปกครองและก็นักเรียนและรวมถึงครูเนี่ยสามารถช่วยเด็กๆได้อย่างดีขึ้น ในเรื่องของการทำงานของศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็ยังคงเร่งรัดดำเนินการเรื่องสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประกวด องค์ความรู้เหล่านี้นะครับเพื่อกระตุ้นภาพรวมของของ องค์คาพยพของครูเนี่ยให้ลุกขึ้นมาจัดการ การเสริมสร้างความเข้มแข็งด้วยการ จัดการองค์ความรู้เพิ่มเติม นะครับให้กับ กระบวนการทำงานหมายถึง การเยี่ยมบ้านที่มีประสิทธิภาพหรือละเอียดอ่อน เช่นการเตรียมข้อมูลก่อนที่จะถึงการไปเยี่ยมบ้านเด็ก ให้พร้อมหรือตั้งคำถามไปล่วงหน้าว่าเราจะไปเยี่ยมอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับการทำประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนเนี่ยเพื่อกระชับความสัมพันธ์กันระหว่างผู้ปกครองและครูให้สามารถถ่ายโยงข้อมูลเด็กๆระหว่างกันเพื่อให้สามารถดูแลเด็กได้ละเอียดยิ่งขึ้น รวมถึงการบางโรงก้าวหน้าไปถึงขั้นมีการทำ case conference ซึ่งจะช่วยให้กระบวนการเหล่านี้สมบูรณ์ขึ้นเราจะตามสิ่งเหล่านี้มาให้ท่านเพื่อแลกเปลี่ยนกันแล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่จะใช้ร่วมกัน ช่วงนี้รัฐบาลเร่งรัดมากเรื่องการดำเนินงานเรื่องยาเสพติด นะครับเราเองก็ เร่งรัดในการสร้างภูมิคุ้มกันโดยให้ ครู ทุกท่านเนี่ยโดยเฉพาะครูสู่สาธารณศึกษาเนี่ยนะครับจัดการองค์ความรู้ให้เด็กๆใหม่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำร่วมกันอย่างเร่งด่วน นะครับการวางแนวป้องกันการสร้างโรงเรียนหรือพัฒนาโรงเรียนที่จัดการเด็กๆเป็นเพื่อนเด็กๆในการที่เด็กๆสามารถอยู่ได้ แล้วก็กระบวนการ จัดการองค์ความรู้ไปที่ เด็กๆด้วยนะครับแม้กระทั่งเรื่อง วาย ซี การจัดการองค์ความรู้ที่ผู้ปกครองนะครับทั้งหมดเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันเป็นระบบ ใหญ่เพื่อให้กระบวนการทำงานร่วมกันเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราคงยังคงดำเนินการอย่างเข้มข้น นะครับสนับสนุนองค์กรภาคีทุกองค์กรภาคีที่ทำงานร่วมกันเพื่อให้เด็กๆรอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชน องค์กรภาครัฐ องค์กร นานาชาติที่มาทำงานร่วมกับเรา ฝากเรื่องเหล่านี้ไว้กับน้องปาล์มกับน้องแจ็คด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่กำลังยุ่งและคงต้องไปทำภารกิจก่อน วันหลังเราจะมีโอกาสเจอกันอีกอย่างแน่นอนเมื่อเมื่อโอกาสมาถึงและมีความเหมาะสมนะครับขอบคุณครับ
อย่างที่อาจารย์ทีได้เน้นย้ำไว้นะคะว่าการทำงานผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือคุ้มครองเด็กนักเรียนเนี่ยหยุดไม่ได้ค่ะเป็นภารกิจต่อเนื่องต้องทำไปเรื่อยๆตราบใดที่น้องๆเนี่ยยังคงต้องการความช่วยเหลือต้องการการดูแลจากพวกเราอยู่ค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ที่สำคัญอาจารย์ทีนะคะไม่ได้หายไปไหนนะคะยังคงมาพบกับเราในรายการอยู่เรื่อยๆค่ะ
ช่วงนี้ขอพักสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปลงพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ไปติดตามบ้านหลังที่ แปดสิบเก้า ของโครงการสร้างบ้าน แปดสิบเก้า หลังคืนความสุขสู่ลูกสพฐครับ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร นอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
และขณะนี้ผมก็ยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านวังโบดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพื่อมาติดตามความสำเร็จของบ้านหลังที่ แปดสิบเก้า ในโครงการสร้างบ้าน แปดสิบเก้า หลังคืนความสุขสู่ลูกสพฐเราไปพบกับน้องนักเรียนและคุณครูกันครับ เด็กชายนพดลอ่วมทองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านวังโบดตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มารดาเสียชีวิตส่วนบิดาหายไป อาศัยอยู่กับยายที่บ้านไม้เก่าๆทรุดโทรมในเนื้อที่ของญาติมีรายได้ที่ไม่เพียงพอในการใช้ชีวิต ภายหลังจากที่ครูประจำชั้นและผู้อำนวยการโรงเรียนได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนจนทราบถึงความเดือดร้อนจึงได้ดำเนินการส่งเรื่องเพื่อขอรับการสนับสนุนบ้านจากโครงการสร้างบ้าน แปดสิบเก้า หลังคืนความสุขสู่ลูกสพฐ และขณะนี้ผมก็ยืนอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสองนะครับท่านผู้อำนวยการสุนาถแก้วสุขครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับถามเกี่ยวกับเรื่องโครงการนะครับเรื่องของการเข้าไปดูแลช่วยเหลือในตัวของโครงการสร้างบ้าน แปดสิบเก้า หลังคืนความสุขสู่ลูกสพฐครับทางสำนักงานเขตมีการเข้าไปดูแลช่วยเหลือยังไงบ้างครับท่าน
ครับโครงการ สร้างบ้าน แปดสิบเก้า หลังคืนความสุข สู่ลูกสพฐเฉลิมพระเกียรติเนื่องใน แปดสิบแปด พรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทางเขตพื้นที่ก็ ตระหนักในเรื่องนี้ รับนโยบายมาจากสพฐปกติทางเขตพื้นที่การศึกษาก็มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอยู่แล้ว
ครับ
คัดกรองว่าคนไหนยากลำบากอย่างไรก็เป็นเคสเคสไปนะครับ
อ๋อ
มามีโครงการนี้ขึ้นมาทางเขตพื้นที่ก็ จากข้อมูลแล้วก็ มาตระเวนหาในหลายๆที่
ครับ
ก็เห็นว่าเคสนี้เป็นเคสที่สำคัญก็ได้มาร่วมกับทางโรงเรียนทางเครือข่าย ชุมชนที่นี่มีผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็บุคคลอื่นอีกหลายๆคนก็ไปดูสภาพความเป็นอยู่จริงนะครับก็มาเจอบ้านน้องบอลเนี่ยเด็กชายนพดลวมทอง
ครับ ครับ
ไปอยู่สภาพจริงๆแล้วก็เห็นว่ายากลำบากก็เลยตกลงกันว่า จะมาดูแลช่วยเหลือในเคสเนี้ยนะครับ
ครับ
ในการสร้างบ้าน ให้กับน้องบอล ระดม ความช่วยเหลือจากที่ต่างๆด้วยความตั้งใจจริงนะครับน้องบอลเนี่ยได้อยู่ไปตลอดชีวิต
ครับ ครับ ก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆอย่างนี้ที่มีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขตด้วยครับผม
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ และขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโบสถ์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ท่านผอ.วิลาวัลย์วิเชียรครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
จะรบกวนท่านผอ.เล่าถึงความเกี่ยวเนื่องกับโครงการคืนความสุขสู่ลูกสพฐหน่อยครับโครงการสร้างบ้าน
ค่ะ
แปดสิบเก้า หลังเนี่ยครับ
ค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ
ครับ
อพอโครงการคืนความสุขสู่ลูกสพฐนี่ก็ มีหนังสือมาอย่างเขตพื้นที่
อ๋อ
ค่ะ เขตพื้นที่ก็ให้สมัครเข้าไป
ครับ
เราก็ได้โอกาสคือเรามีข้อมูลอยู่แล้วเราได้เปรียบคือเรามี
อืม
ข้อมูลนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือ
อ๋อ
เราก็รีบสมัครเข้าไป
อ๋อ
ก็ได้ถูกคัดเลือกนะคะเพราะว่ามัน
ครับ
โรงเรียนที่จะถูกคัดเลือกต้องอยู่ในหัวหินเพราะว่าที่เขตพระราชทานนะคะประทับ
ครับ อ๋อ
ถวายในหลวงแปดสิบเก้าพรรษา
ครับ
เราก็เลยโชคดีท่านผอ.เขตก็มาดู
อืม
โดยก็มาคัดเลือกมาดูบ้านเด็กนะคะ
ครับ
โดยพิจารณาจากการคัดกรองที่เรา งานโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนนี่แหละค่ะ
ก็โชคดีที่โรงเรียนเราเนี่ยมีการสำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลนักเรียนกันทุกครัวเรือนอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะใช่ ทุกครัวเรือนอยู่แล้วแล้วทำเป็นประจำทุกปี
ครับ อืม
เราก็เลยมีข้อมูลอยู่ในมือ
ครับ
พอเขาสอบถามมาเราก็รีบสมัครเลย
ครับ เราคัดเลือกน้องเนี่ยนะครับ ใช้เวลานานไหมครับท่านผอ.
ค่ะ อ๋อไม่นานเลยเพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่ในมือพอคนเราถ้ามี
อา ครับ
Data ตัดสินใจได้เร็ว
โอ้ครับ
ตัดสินใจได้เลยทันที
คือดูทั้งจากอ่า
ครับ
ความเป็นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช
แล้วก็เรื่องของความประพฤติ
่ แล้วก็เด็กก็เป็นนิตั้งใจเรียนเด็กเรียนใช้ได้
อืม อา
ค่ะแล้วก็ครอบครัวเขาก็กรรมการสถานศึกษาก็ช่วยพิจารณาว่าครอบครัวนี้ใช้ได้นะ
อืม ครับ
คือคนจนก็จนแทบทั้งนั้นแหละค่ะแต่ว่าต้องต้องเป็นคนดีด้วย
ครับ อืม
ใช่ไหมคะ
ต้องเป็นคนดีของสังคมด้วย
ต้องเป็นคนดีด้วยค่ะต้องขอบคุณผู้ใจบุญนะคะร่วมกันลงขันมาช่วยเด็ก
ครับ
ให้เขาก็ มีบ้านอยู่เป็น
ครับ
ที่ดีขึ้นนะคะเพื่อคุณภาพชีวิต
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งเป็นปัจจัยส่งให้เขา
อืม
มีผลต่อการเรียนที่ดีขึ้นความสุขเขามีเนาะคนเราจะมีความสุข
อืมครับ ครับ
<laughs> ก็จะส่งผลต่อการเรียนื
อ ม ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของสถานศึกษาที่สำคัญ
ค่ะต้องดูแลค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณท่านผอ.มากครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
และขณะนี้ผมก็ยืนอยู่กับคุณครูสิริวัลลีธีระนะครับ ซึ่งเป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามของน้องบอลนพดลอ่วมทองครับ ครับ
ค่ะ
พอทราบว่ามีโครงการเนี่ยครับสร้างบ้าน แปดสิบเก้า หลัง แล้วก็เป็นโครงการที่ดีของสพฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูมีการคัดเลือกเด็กนักเรียนหรือว่ารวมถึงมองไปถึงน้องบอลยังไงถึง เอ่อ ได้เสนอชื่อน้องบอลเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วจากโครงการนี้คือโรงเรียนต้องมีการออกไปเยี่ยมบ้านตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะคือทุกๆประจำภาคเรียนหรือประจำปีของการศึกษาเนี่ยค่ะก็ต้องไปเยี่ยมตาม
อ๋อ ครับ
ห้องเรียนของเรานะว่านักเรียนเราอยู่ตรงไหนบ้านเป็นยังไงพ่อแม่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เราก็จะเลือกมาจากแต่ละชั้นว่า
อืม
บ้านใครยากจนมากจนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แล้วพอมาถึงก็จะมาเข้าที่ประชุมกันนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ พอเข้าที่ประชุมก็จะเลือกว่าอ่าคนนี้เป็นยังไงบ้านเป็นยังไงคือจนมากไหมหรือว่าโอกาสน้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลังจากที่มีบ้านหลังใหม่แล้ว น้องเป็นยังไงบ้าง สภาพจิตใจรวมถึงเรื่องของการเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น้องก็จิตใจดีขึ้นแล้วก็พยายามบอกเขาค่ะว่าที่ได้ทำทุกวันนี้เพราะว่าเธอตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็น้องก็จะพยายามตั้งใจเรียนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ อืมก็ส่งผลดีต่อน้องมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมบ้านน้องกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับ บ้านหลังนี้นับเป็นหลังที่ แปดสิบเก้า ของโครงการ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ จัดโครงการขึ้น เพื่อสร้างบ้านให้นักเรียนสังกัดสพฐ ได้มีที่อยู่อาศัยอย่างมีคุณภาพ ถวายเป็นพระราชกุศล ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งได้ช่วยเหลือนักเรียนจากการเกิดเหตุต่างๆ และการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่มีที่อยู่อาศัย หรือมีแต่ไม่มั่นคงถาวร นักเรียนยากไร้ด้อยโอกาส ครอบครัวมีฐานะยากจน ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง
ค่ะถึงแล้วค่ะอันนี้เป็นบ้านของน้องบอลค่ะ
อ๋อมีหน้าล่ะครับเห็นป้ายหน้าบ้านชัดเจนเลย
ถึงแล้วหลังนี้เลย
บอกว่าหลังที่ แปดสิบเก้า คืนความสุขสู่ลูกสพฐนั่นเอง ขอบคุณคุณครูที่พามาที่นี่ครับ
ค่ะ
อ่า คุณยายกับน้องบอลอยู่ตรงนี้พอดีเลย สวัสดีครับคุณยายครับ สวัสดีครับน้องบอลครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า ไปคุยตรงไหนดีครับ
เชิญเลยครับ
เชิญครับคุณยาย และตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับคุณยายและก็น้องบอลนะครับ หน้าบ้านหลังที่ แปดสิบเก้า ในโครงการสร้างบ้าน แปดสิบเก้า หลังคืนความสุขสู่ลูกของสพฐนะครับ จะได้มาสัมภาษณ์ความรู้สึกรวมถึงได้มาดูถึงชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งคุณยายและก็น้องบอลหลังจากที่ได้รับบ้านหลังที่ แปดสิบเก้า หลังนี้แล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คุณยายครับ คุณยายช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้หลังจากที่ได้รับบ้านหลังนี้มาชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นหรือเปล่ายังไงครับ
จ้ะสบายดีจ้ะ
อ๋อครับ แล้วแต่ก่อนนี้เป็นยังไงอยู่ที่ไหนครับ
แต่ก่อนนี้ก็อยู่อาศัยหลานอยู่ตรงนี้
อ๋อ เห็นคุณครูบอกว่ามาตรวจบ้านมาเยี่ยมบ้านนี่ยังเป็นเพิงอยู่เลยตอนนั้นนะ
จ้ะ เป็นบ้านเพิงบ้าน
เหรอฮะ
หลานก็สร้างให้
อ๋อ แล้วตอนนั้นอยู่ลำบากไหมครับ
อยู่ลำบาก
ครับ
ฝนตกมันก็รั่วมั่งอะไรมั่ง
ตอนนี้มีบ้านหลังใหม่แล้วครับ
สบายแหละ
ครับ ครับ ตอนนี้คุณยายทำอะไรบ้างประกอบอาชีพอะไรบ้าง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ
ตาไม่เห็น
ตามองไม่ค่อยเห็นแล้ว
จะ
อืม
ร้าย ยังเห็นหน้าก็
ครับ
ไม่ไม่เห็นนั่นหรอก
อ๋อ คือถ้าอยู่ใกล้ๆยังพอเห็นแต่ก็ไม่ชัดใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม แต่ก่อนคุณยายทำอะไรบ้างครับ
รับจ้างเขาใครมาจ้างมาทำอะไรไป
อ๋อ
ไม่ได้ทำอะไรมีอะไรตัวเองอ่ะ
ครับ
ใครมาจ้างเราก็ไปแหละ
มาถามน้องบอลบ้าง น้องบอลเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่มีบ้านหลังใหม่แล้ว ดีใจไหม
ดีใจครับ
ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างหนูรู้สึกได้ อ่า ใช้ทุกมุมบ้านมีคุณค่าไหมครับ
มีครับ
ครับ ใช้ทำอะไรบ้างบ้านหลังนี้
ใช้บางทีก็กวาดบ้างบางทีก็ถูบ้างครับ
อืม อืม ดูแลทำความสะอาดบ้านด้วย ตอนนี้เนี่ย พอคุณครูบอกว่าเดี๋ยวจะมีบ้านมาสร้างให้น้องบอลหลังใหม่เลยเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
ดีใจครับ
เหรอ ตอนนั้นนึกภาพออกไหมว่าบ้านจะเป็นยังไง ตอนนั้นนึกไว้ว่ายังไงบ้างครับ
นึกว่าบ้านสวยครับ
อืม พอสร้างบ้านออกมาแบบนี้แล้วเป็นยังไงครับ ชอบไหม
ชอบครับ
อ๋อ คุณครูบอกว่าน้องบอลเนี่ย หลังจากที่มีบ้านหลังใหม่แล้ว ก็ช่วยทำให้น้องบอลตั้งใจเรียนมากขึ้นจริงหรือเปล่า
จริงครับ
ทำไมถึงทำให้น้องบอลตั้งใจเรียนมากขึ้นครับ
พอกลับบ้านมาจะได้ทำความสะอาดครับ
อือฮึ อ๋อ เราก็ได้แบบทำความสะอาดบ้าน
ครับ
มีบ้านที่เป็นสัดส่วนแบบนี้ก็มีเวลาที่จะดูแลบ้านด้วย
ครับ
แล้วก็มีเวลาอ่านหนังสือด้วย ใช่ไหมครับ มีมุมสำหรับทำการบ้าน มีมุมพิเศษของน้องบอลไหม
มี อยู่ครับ
อืม ครับ
ก็เนี่ย
ครับ ก็ข้างนอกนี้ก็ทำ ทำงานได้ทุกอย่างเลย
ครับ
อ๋อ ครับ แล้วเรื่องของ อ่า คุณครูที่นอกจากจะมาดูแลน้องบอลแล้วเนี่ยนะครับ คุณครูก็ยังมาดูแล อ่า ความเป็นอยู่อะไรของน้องบอลที่บ้านด้วยใช่ไหมเอ่ย คุณครูมาเยี่ยมบ่อยไหม
มาเยี่ยมบ่อยครับ
อ๋อ ครับ ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่มีคนมามอบบ้านให้กับน้องบอล ตอนนั้นมีคนมาเยอะไหมครับ
มีมาเยอะครับ
โอ้ แล้วทราบไหมว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่ แปดสิบเก้า พอดีในโครงการเลย
ทราบครับ
อ๋อ ครับน้องบอลอยากจะขอบคุณ ใครบ้างที่ทำให้น้องบอลมีบ้านใหม่อย่างนี้ครับ
ขอบคุณก็ก็คงครับ
ขอบคุณทุกๆคนเลยก็หวังว่าบ้านหลังนี้นะก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปให้กับ ทั้งน้องบอลและก็คุณยายได้อาศัยต่อไปในอนาคตใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับวันนี้ขอบคุณคุณยายแล้วก็ขอบคุณน้องบอลมากนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จบ
โครงการสร้างบ้าน แปดสิบเก้า หลังคืนความสุขสู่ลูกสพฐนะคะเป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากระบบการดูแลช่วยเหลือเด็กนักเรียนซึ่งผ่านการเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ
ใช่ครับซึ่งทุกๆโรงเรียนในสังกัดของสพฐนะครับมีความพยายามในการดำเนินการให้ครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกเขตพื้นที่การศึกษาครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญนะคะที่ทุกองค์กรทุกหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยค่ะ
ทั้งนี้ครับก็เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสอย่างทั่วถึงในทุกด้านครับมีความเสมอภาคแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนอกจากนี้นะครับก็ยังช่วยเสริมสร้างให้มีประชากรวัยเรียนที่มีคุณภาพทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจครับ
โครงการสร้างบ้าน แปดสิบเก้า หลัง คืนความสุขสู่ลูกสพฐ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการสร้างบ้านให้กับเด็กนักเรียนที่มีความประพฤติดี เรียนเก่งแต่ยากจน ไม่มีที่อยู่อาศัย หรือมีที่อยู่อาศัยที่ไม่ปลอดภัย มีความเสี่ยงต่อการดำเนินชีวิต เน้นความร่วมมือจิตอาสาและความสมัครใจจากโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนท้องถิ่น หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ เพื่อระดมทุนทรัพย์จัดหาที่ดิน วัสดุอุปกรณ์ แรงงานและการก่อสร้าง ซึ่งมีการดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนบ้านที่ได้เข้าร่วมโครงการ และดำเนินการก่อสร้างในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ภาคกลาง ยี่สิบเจ็ด หลัง ภาคตะวันออก สิบเจ็ด หลัง ภาคอีสาน แปดสิบเจ็ด หลัง ภาคเหนือ สี่สิบแปด หลัง และภาคใต้ สิบสอง หลัง จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หลัง
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
บ้านหลังใหม่ ภายใต้ร่มเงาแห่งพระบารมี พร้อมกับความรักและความหวังดี ของบุคคลผู้เป็นครูทุกๆคน พื้นที่เล็กๆแห่งนี้ ก็จะเป็นที่พักพิงอันอบอุ่น ให้กับเด็กชายและครอบครัว รวมทั้งเป็นพลังอันสำคัญ ที่จะสร้างขวัญและกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียน มีวิถีชีวิตที่เป็นสุข เป็นคนดีในสังคม และมีอนาคตที่ดีขึ้น
หลักเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกเด็กนักเรียนสำหรับโครงการสร้างบ้านคืนความสุขสู่ลูกสพฐซึ่งยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนั้นมีดังนี้ หนึ่ง กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาสังกัดสพฐ สอง มีความประพฤติดีมุ่งมั่นเอาใจใส่การเรียน สาม ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือมีที่อยู่อาศัยที่ไม่มั่นคงปลอดภัยหรือมีความเสี่ยงต่อการดำเนินชีวิต สี่ การพิจารณาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ถือเป็นที่สิ้นสุด
เรียกว่าเป็นความสุขเล็กๆของเด็กนักเรียนที่ขาดโอกาสนะคะแล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาซึ่งเป็นประเด็นซีเรียสสำคัญที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนเลยค่ะ
ใช่ครับ เมื่อเด็กๆมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้ว ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็จะช่วยพัฒนาคุณภาพจิตใจให้เป็นจิตใจที่ดีนะครับ พร้อมที่จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนได้อย่างเต็มที่ และก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นนักเรียนที่ดี รวมถึงเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ต่อไปด้วยครับ
ใช่ค่ะและนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการทำงานในระบบการดูแลช่วยเหลือคุ้มครองเด็กนักเรียนของครูนะคะภารกิจของครูยังมีอีกมากมายนักค่ะ
ที่สำคัญนะครับทุกคนในระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นคุณครู โรงเรียน ชุมชน พ่อแม่ผู้ปกครอง หรือว่าแม้กระทั่งตัวเด็กนักเรียนเอง ก็สามารถมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือ และคุ้มครองเด็กนักเรียนได้เช่นเดียวกันครับ
ร่วมคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียนได้ที่ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียนในทุกเขตพื้นที่การศึกษานะคะหรือว่าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส พี ซี ดอท โอ บี อี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่ามาคุยกันใน Facebook ค่ะ Facebook พระคุณที่สาม ฉกชน สพฐค่ะ
รายการพระคุณที่สามนิยามแห่งการให้ด้วยหัวใจคนเป็นครู ผมแจ็ครณชาติ
ดิฉันปาล์มชลณัฐนะคะเราสองคนขอเป็นกำลังใจกับคุณครูทั้งประเทศเลยค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูเป็นหน้าที่ต้องดูแลอยู่แล้ว ไม่ใช่สอนหนังสืออย่างเดียวต้องดูแล หมายถึงเราต้องดูคุณภาพชีวิตเขาด้วยนะคะ เพื่อจะส่งผลต่อการเรียน แล้วก็จะเข้าใจตัวเขาว่า <laughs> เขายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะจากเรา